สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกครั้งในคลิปซีรีส์ Card of the Day นะคะ ในคลิปนี้พี่ดินจะไม่ได้ทำนายเหตุการณ์ในวันนั้นๆ แล้วก็ไม่ได้จะสอนวิธีการเอาไพ่แต่ละใบไปใช้ในการทำนายนะคะ แต่เราจะมาเล่าเรื่องราวในไพ่ในส่วนที่เรารู้สึกว่ามันมีประโยชน์ให้เพื่อนๆฟัง คือสำหรับเราเนี่ยนอกจากไพ่ทาโร่จะเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการใช้ทำนายเหตุการณ์ต่างๆแล้ว เรายังรู้สึกว่าไพ่แต่ละใบเนี่ยเขามีสัญลักษณ์ซึ่งมันสอดแทรกไว้ด้วยวิธีคิดที่มันเป็นประโยชน์ต่อการใช้ชีวิตนะนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาเข้าสู่เรื่องของไพ่ที่พี่ดินเปิดได้วันนี้เลย เป็นไพ่ที่ทรงพลังมากๆอีกเช่นกัน ไม่น้อยหน้าไพ่เมื่อวาน ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปที่หนึ่งนะคะ ถ้าสนใจลองไปหาดูได้ วันนี้เนี่ยพี่ไพ่ให้ Magician มา พี่ดินขออนุญาตเอา Rider Waite เข้ามาใช้เร็วนิดนึง เพราะว่ามองว่ามันน่าจะมองเห็นสัญลักษณ์ต่างๆได้ชัดเจนขึ้นนะนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยก่อนที่จะเข้าสู่ภาพในไพ่ เราอยากให้ทุกคนลองจินตนาการถึงผู้วิเศษ เวลาเรานึกถึงผู้วิเศษเรานึกถึงอะไร เราก็มักจะนึกถึงคนที่ร่ายคาถาต่างๆ อย่างเช่นอะไรดีนะ โอมมาล็อกป๊อกแป๊ก อันนี้มันก็จะการ์ตูนญี่ปุ่นเกินไปไหม <laughs> คาถาอะไรก็ได้นะคะ เอาแล้วแต่ถนัดนะ เอ่อเขาร่ายคาถาบางอย่าง แล้วก็มันก็จะบันดาลให้เกิดบางสิ่งขึ้นมาจากความว่างเปล่าจากความไม่มีอะไร แค่เรื่องตรงเนี้ยมันก็สามารถสะท้อนภาพหลายๆสิ่งได้ในความรู้สึกเราอะนะ อย่างแรกเลยคำพูดเนี่ยมันคือสิ่งที่ออกมาจากความคิด มนุษย์ทุกคนเกิดมาพร้อมกับความคิดนะคะ ถึงแม้เราจะสื่อสารได้หรือไม่ได้ก็ตามนะ อย่างเด็กทารกเนี่ยเขาอาจจะยังพูดไม่ได้ แต่ว่าเขาก็มีความคิดเป็นของตัวเองแล้ว สิ่งนี้มันบอกว่าเราทุกคนเกิดมาเป็นผู้วิเศษนะคะ เรามีคาถาติดตัวเรามา มีเวทมนต์ติดตัวเรามาตั้งแต่เกิดเท่าเทียมกัน ไม่มีใครน้อยหน้ากันนะ กับอีกอย่างหนึ่งเนี่ย มันก็เป็น เอ่อ เป็นสิ่งที่บอกว่าคำพูดของเรา ความคิดของเรา มันคือสิ่งที่ดลบันดาลให้เกิดสิ่งต่างๆขึ้น เราคิดยังไง เราเชื่อยังไง ชีวิตเราก็จะเป็นแบบนั้น อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เราพูดบ่อยในคำทำนาย อย่างเช่น เชื่อยังไงชีวิตจะได้แบบนั้นมันเป็นอะไรที่เป็นรูปธรรมมากอะนะคะ เพราะพี่รินมองว่าเราเชื่อว่าเราจะทำได้เราจะลงมือทำ เราไปเจออุปสรรคเราก็ไม่ย่อท้อ เพราะเราเชื่อว่าถ้าเราทำเราจะสำเร็จ ส่วนคนที่เชื่อไม่เชื่อว่าตัวเองจะทำได้ มันก็จะไม่มีการเริ่มต้นเกิดขึ้นตั้งแต่แรก เพราะว่าไม่เชื่อไง ทำไปก็เปล่าประโยชน์ เขาก็จะไม่ลงมือทำ สิ่งนั้นมันก็จะไม่เกิดขึ้น เชื่ออะไรชีวิตจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ต่อไปเราจะมาดูสัญลักษณ์ในไพ่กันต่อ สิ่งแรกที่พี่ดินอยากให้ดูเนี่ยคือมือของผู้วิเศษนะคะ มือหนึ่งเขาชี้ขึ้นฟ้าถือคาถาสีขาวไว้ ในสัญลักษณ์ของไพ่เนี่ยนะ เวลาอะไรมันอยู่สูงๆอ่ะชี้ขึ้นฟ้าแบบเนี้ย มันจะหมายถึงเรื่องของ higher self หรือว่าพลังงานที่อยู่สูงนอกตัวเราออกไป ในไพ่สำรับนี้ Moonshine เนี่ยเขาจะแทนด้วยภาพจักรวาลกับโขดหินซึ่งมันเป็นตัวแทนของโลก ส่วนใน Magician เนี่ยมือข้างบนมือหนึ่งชี้ขึ้นฟ้า ส่วนอีกมือหนึ่งชี้ลงไปบนพื้น ชี้ลงมาที่พื้นนั่นนะคะ มันเป็นภาพที่เป็นสัญลักษณ์แทนสำนวนที่ฝรั่งเขาพูดกันว่า as above so below อ่ะ ซึ่งคำนี้มันแปลได้หลาย layer อย่างถ้าจะเป็น layer แบบ spiritual มากๆเนี่ยมันก็จะบอกว่าเราทุกคนเป็นภาพจำลองของจักรวาล ทุกสิ่งทุกอย่างพลังอำนาจมหาศาลใดๆในจักรวาลมันมีอยู่ในตัวของเราอยู่แล้วนะคะ กับอีกใน layer หนึ่งซึ่งอาจจะใกล้ชิดกับชีวิตจริงของเรามากขึ้นก็คือมันเป็นสิ่งที่พี่ลินเพิ่งพูดไปเมื่อครู่นี้ก็คือ ความคิดของเรา มันทำให้เกิดสิ่งที่เป็นจริง เกิดชีวิตแบบที่เราใช้อยู่ในทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากรู้ว่าเรามี pattern ทางความคิดยังไงเนี่ย วิธีง่ายที่สุดที่จะทดสอบก็คือมองไปรอบๆตัว เราอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบไหน ถ้าเราอยู่ในห้องที่ยุ่งเหยิง รกรุงรัง มันก็มีแนวโน้มที่เราจะเป็นคนที่มี pattern ทางความคิดค่อนข้างสับสน อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะคะ แต่ว่าเรื่องสภาพแวดล้อมสะท้อนให้เห็นวิธีคิดเนี่ยมันเป็นความจริง ถ้าเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เรารู้สึกว่าเรายังมีอะไรขาดแคลน เราอาจจะต้องไปทบทวนตัวเองดูว่าเรามี mindset หรือว่ามี pattern ทางความคิดที่มันเป็นความขาดแคลนอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่านะคะ สิ่งต่อมาที่อยากจะให้ดูก็คือเรื่องของโต๊ะที่อยู่ตรงหน้าผู้วิเศษเนี่ยมันวางมันมีทุกสิ่งทุกอย่างทรัพยากรในโลกของทาโร่วางอยู่ตรงนี้ มีเหรียญมีถ้วยมีดาบมีไม้เท้า เหรียญเนี่ยมันเป็นสิ่งที่พูดถึงเรื่องคุณค่า เราให้คุณค่ากับอะไรในชีวิตเรา ถ้วยพูดถึงเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก ดาบพูดถึงเรื่องของความคิด ไม้เท้าเป็นเรื่องของ passion เป็นเรื่องของแรงบันดาลใจ ความกระตือรือร้น เป็นไฟชีวิต มันเป็นไพ่แห่งเออมันเป็นสัญลักษณ์ของธาตุไฟนะคะ ในภาพเนี่ยมีผู้วิเศษยืนอยู่คนเดียว มีทรัพยากรทั้งหมดวางอยู่ตรงหน้า ความหมายของมันก็คือเราสามารถจัดการกับสิ่งเหล่านี้กับจิตใจของเราความคิดของเรา ระบบความคิดความเชื่อว่าอะไรมีคุณค่าของเรา หรือว่ากำลังใจของเรา สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราสามารถเลือกได้นะคะว่าเราต้องการจะให้มันเป็นยังไง เราจะเลือกใช้ชีวิตอย่างท้อแท้หดหู่ก็ได้ เราจะเลือกมีวิธีคิดในลักษณะที่ไม่สร้างสรรค์ไม่เป็นประโยชน์ต่อตัวเองเราก็ทำได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับเราคนเดียวเท่านั้น มันไม่มีคนอื่นอยู่ในภาพใบนี้นะคะ มันไม่มีอิทธิพลอื่นใดที่จะมามีอิทธิมาที่จะมาส่งผลต่อตัวเราได้ นอกจากตัวเราเองเท่านั้นที่เป็นผู้เลือก อ่ะ ต่อมา เขา ยืนชี้อย่างนี้อยู่แล้วก็มีเครื่องหมาย infinity อยู่บนหัวนะคะแล้วก็มีงูตัวหนึ่งรัดอยู่เป็นเข็มขัดงูตัวนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของอะไรที่เป็น infinity เหมือนกันมันเป็นงูกินหางอ่ะจริงๆมันมีชื่อนะแต่มันเป็นภาษากรีกซึ่งยากมากเราจำไม่ได้ไม่เป็นไรไม่ต้องจำก็ได้เอาเป็นว่า เอ่อเวลาที่สัญลักษณ์สองอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่บอกว่าเวลาที่คนเราเข้าถึงพลังงานสูงสุดพลังงานจักรวาลเวลาที่เราเชื่อมโยงตัวเองกับสิ่งนั้นได้เนี่ยเรามีศักยภาพไร้ขีดจำกัดที่จะสร้างให้เกิดอะไรขึ้นก็ได้ในโลกของความเป็นจริง เวลาที่คนเราเชื่อมโยงกับพลังงานสูงสุดเนี่ยมันมักจะเป็นสภาวะที่เรารู้สึกดีอย่างเช่นเรารู้สึกมีกำลังใจเรารู้สึกมีไฟในการทำงานเรามีทัศนคติที่ดีมองโลกในแง่บวก อันเนี้ยมันจะเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าในเวลานั้นพลังงานของเรามันเชื่อมโยงอยู่กับพลังงานของจักรวาล แต่เวลาที่เรารู้สึกไม่ดีกับตัวเองอย่างเช่นทำไมฉันอ้วนจังทำไมฉันแก่จังพี่ดินกำลังเอาเรื่องจริงมาพูด <laughs> เวลาเรารู้สึกอย่างเงี้ย ความรู้สึกลบๆเหล่านี้มันจะเป็นเหมือนกำแพงที่บล็อกเราไม่ให้เราเข้าถึงพลังงานสูงส่งของจักรวาลนะคะ มันจะทำให้พลังงานของจักรวาลอ่อนกำลังลงและตัวเราก็จะอ่อนกำลังลงความรู้สึกลบๆเนี่ยมันจะไม่สามารถสร้างให้เกิดอะไรดีๆขึ้นในชีวิตของเราได้แต่เราเลือกได้ประเด็นคือไพ่ใบนี้บอกว่าเราเป็นผู้วิเศษเราเกิดมาพร้อมพลังวิเศษและทรัพยากรต่างๆเนี่ยทุกคนมีพร้อมทุกคนมีพร้อมจริงๆนะเรื่องความคิดเรื่องจิตใจเรื่องกำลังใจเรามีอยู่ในตัวทุกคนแต่เราจะใช้มันไปในรูปแบบไหน เราใช้มันไปยังไงเราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาในรูปแบบนั้น มีอะไรที่เราควรจะพูดถึงเรื่องนี้อีกไหมนะ อาจจะมีอีกนิดหน่อยก็คือเรื่องของดอกไม้นะคะในภาพเนี่ยมันจะมีดอกลิลลี่แล้วก็มีดอกกุหลาบอยู่ดอกลิลลี่เนี่ยมันเป็นดอกไม้ที่เลอค่ามากอะสำหรับบ้านเราอาจจะต้องเปรียบเป็นดอกบัวถ้าเป็นทาโร่ไทยๆอาจจะต้องเป็นดอกบัว <laughs> เพราะมันพูดถึงเรื่องของพลังงานที่บริสุทธิ์ พลังงานที่สูงส่งแล้วก็เรื่องของ จิตวิญญาณที่ใสสะอาดประมาณนี้นะเป็นอะไรที่เลอค่าไม่รู้จะใช้คำใดดีกว่านี้แล้ว ในขณะที่กุหลาบเนี่ยมันจะเป็นเรื่องทางโลกนิดนึง ในในภาพเนี่ยมันมีสิ่งทั้งสองสิ่งนี้อยู่ร่วมกันสิ่งที่เป็นพลังงานบริสุทธิ์ของจักรวาลสิ่งที่เป็นพลังงานกิเลสแบบทางโลกของเราอ่ะสิ่งที่เราอยากได้มันคือกุหลาบ เราสามารถสร้างสิ่งที่มันเป็นวัตถุให้เกิดขึ้นจริงในโลกสามมิติในโลกแห่งความเป็นจริงได้ด้วยพลังงานบริสุทธิ์ที่มันดูเหมือนไม่มีตัวตนนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเห็นว่ามันมีตัวตนอยู่ในโลกนี้จุดกำเนิดของมันเนี่ยมันมาจากพลังงานบริสุทธิ์ที่ไร้ตัวตนทั้งนั้นเออทั้งนั้น พี่ไพ่ได้กล่าวไว้นะ อันนี้ไม่ใช่คำยืนกรานของเรา แต่เราก็เชื่อเราก็รู้สึกว่ามันเป็นเช่นนั้นจริงๆนะคะ ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันว่าเราจะเอาพลังงานที่ Magician พยายามจะสื่อสารกับเราเนี่ยไปใช้ประโยชน์ในชีวิตจริงของเราได้ยังไงบ้าง สิ่งที่พี่ดินชอบมากที่สุดในพลังงานของไพ่ Magician ในความรู้สึกส่วนตัวของเรา ซึ่งคนฟังจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ก็ได้นะคะ อันนั้น เพราะว่าแต่ละคนก็จะมีความรู้สึกกับไพ่แต่ละใบเนี่ยแตกต่างกัน สำหรับเรานะ เราชอบไพ่ Magician มากที่สุดในมุมที่มันพูดถึงเรื่องของความรับผิดชอบอะ เราต้องรับผิดชอบในการที่จะสร้างความสุขให้กับชีวิตของตัวเอง เราไม่สามารถเอาความสุขของเราไปฝากไว้กับคนอื่นได้นะคะ สิ่งที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือเรื่องของความรัก เราไม่สามารถเอาความสุขของเราไปฝากไว้กับมนุษย์คนอื่นได้นะ เพราะถ้ามันตายจากเราไปหรือว่าเขาทิ้งเราไปปุ๊บเนี่ย ความสุขของเราจะสูญสลายไปในทันที เราเกิดมาเรามีถ้วยหนึ่งใบอยู่แล้วอะเรามีความรักพร้อมที่จะให้กับตัวเราเองอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปรอคอยให้ใครมารักเรามันจึงจะมีความสุขได้ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างเดียว แต่ว่ามันเป็นแง่มุมของไพ่ที่เรารู้สึกว่ามันประทับใจมันทัชความรู้สึกของเรามากที่สุดคือตรงนี้นะคะ เพื่อนๆจะมีความรู้สึกกับไพ่ใบนี้แตกต่างจากพี่ดินก็ได้นะคะ ทาโร่เนี่ยเป็นสิ่งที่เราสามารถสัมผัสพลังงานความรู้สึกของเขาได้ตามที่เรารู้สึกฟรีสไตล์ไม่มีใครห้ามไม่มีอะไรกำหนดไว้ว่าสิ่งนั้นจะต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น สัญลักษณ์มันสื่อสารกับจิตใต้สำนึก เพราะฉะนั้นมันสื่อสารกับแต่ละคนในแง่มุมที่แตกต่างกัน แต่ทุกครั้งที่ไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นมาในคำทำนายนะคะ สิ่งหนึ่งซึ่งน่าจะถือเป็นข้อสรุปความหมายของไพ่ใบนี้ได้สั้นๆก็คือ มันพูดถึงความสามารถวิเศษคาถาวิเศษที่ทุกคนมีอยู่ในตัว เราสามารถใช้คาถาใช้เวทมนต์ของเรานั้นในการเสกสิ่งใดก็ได้ให้เกิดขึ้นในชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นเราควรจะใช้คาถาของเราไปในทางที่ดี เธอสวย เธอเก่ง เธอทำได้ เธอทำได้ ประมาณนี้นะ เราอย่าไปสาปแช่งตัวเอง เธอมันอ้วน เธอมันไม่ดี เธอมันทำไม่ได้หรอก เธอมันโง่อะไรแบบเนี้ย ไม่เอานะ เราสาปตัวเองยังไง เราก็จะได้อย่างนั้นเหมือนกันนะคะ อันนี้คือข้อสรุปของความหมายของไพ่ใบนี้ที่น่าจะเป็นสาระสำคัญที่สุดของไพ่ ต่อไปก็จะเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆส่งท้ายนะคะ อย่างแรกคือเรื่องดาวที่เชื่อมโยงอยู่กับพลังงานของไพ่ Magician ดวงแรกคือดาวพุธ อันนี้พี่ดินจะพูดบ่อยในการทำนาย ดาวพุธพูดถึงพลังงานของการสร้างสรรค์ ซึ่งมันมีอยู่สูงมากในไพ่ Magician เราจะไม่สามารถเอาทรัพยากรที่มีอยู่เนี่ยมาแปลเปลี่ยนให้เป็นสิ่งใหม่ได้ ถ้าเราไม่มีความคิดสร้างสรรค์ อีกดวงหนึ่งคือซิลิอุสนะคะ ซิลิอุสเป็นดาวฤกษ์ที่สว่างที่สุดบนท้องฟ้าสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า มันก็เป็นพลังงานที่ให้ความรู้สึกถึงความทรงพลังยิ่งใหญ่บางอย่างอะนะ เออ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของหินนั่นนะคะ หินที่เชื่อมโยงกับพลังงานของ Magician ก็จะเป็น Moldavite ซึ่งเราพูดไปในไพ่ Judgment รอบหนึ่งแล้วว่ามันเป็นหินที่เกิดขึ้นมาจากอุกกาบาต เป็นเทคไทชนิดหนึ่งซึ่งตกมาในโลก เพราะฉะนั้นมันจะไม่เกิดเพิ่ม มันมีจำกัด มันจะเป็นหินที่มีมูลค่าสูงมาก มันจะเป็นหินสีเขียวอ่อนนะคะ ถ้าใครอยากเห็นนะ วันนี้เราลืมว่าเราจะต้องเราควรจะ search ภาพให้ดูด้วยเลยไม่ได้เอามือถือวางไว้ใกล้ๆ ลองไปดูในคลิป Judgment นะนะคะ กับอีกอันนึงก็คือมรกต นึกถึงพระแก้วมรกตเอาไว้นะ <laughs> ทั้งสองชนิดนี้เป็นหินที่มีสีเขียว สีเขียวเนี่ยมันเป็นสีของจักระที่หัวใจนะคะพูดถึงหัวใจอย่านึกถึงชมพูนะ จริงๆสีหลักของมันเนี่ยคือสีเขียว สีรองคือสีชมพู ใช่ สีชมพูก็เชื่อมโยงถึงศูนย์พลังงานที่หัวใจเหมือนกัน ศูนย์พลังงานที่หัวใจเนี่ยมันเป็นศูนย์พลังงานที่ควบคุมพลังชีวิตของเราอะสิ่งที่มันจะขับเคลื่อนให้เราไปทำสิ่งต่างๆ สีเขียวเป็นสีที่มีพลังงานของความอ่อนโยน แล้วก็พลังงานของการเยียวยาอยู่สูง ลองนึกภาพต้นไม้เขียวขจีเวลาเราไปเดินเล่นเราจะรู้สึกจิตใจสงบ มันเป็นอิทธิพลของสีนะคะ การที่สีเขียวเป็นสัญลักษณ์ของจักระที่หัวใจเนี่ย มันมีความหมายว่า เราต้องเยียวยาจิตใจตัวเอง จิตใจของเราต้องได้รับการดูแลเป็นอย่างดี ก่อนนะมันจึงจะสามารถก่อให้เกิดพลังชีวิตได้ ถ้าจิตใจเราอยู่ในสภาวะที่มันบอบช้ำ เราจะไม่มีพลังใจในการที่จะไปทำอะไรทั้งสิ้นน่ะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองมีบาดแผลทางใจใดๆอยู่ ไปเยียวยาสิ่งเหล่านั้นนะ ไปเยียวยา inner child ใดๆก็ตาม ให้เขากลับมาแข็งแรงดี ให้หัวใจของเรากลับมาฟูฟ่องแข็งแรง แล้วถึงวันนั้นพลังใจในการที่จะขับเคลื่อนชีวิตของเราไป สู่จุดหมายที่สุขใสเหมือนดาวฤกษ์ซิริอุสนี่ดูสิ เราก็จะเริ่มการไฮปาร์คให้กำลังใจกันเบอร์แรงอีกครั้งหนึ่งนะคะ เลยลืมเลยว่าพูดถึงไหน เอาเป็นว่าไปเยียวยาหัวใจให้มันหายดีนะคะ เมื่อวันไหนที่หัวใจของเราแข็งแรงเนี่ย เราจะมีไฟพร้อมที่จะต่อสู้กับชีวิตอีกครั้งหนึ่ง อย่าลืมนะว่าเราทุกคนคือผู้วิเศษ เอาละค่ะ พี่รินก็จะจบ การเล่าเรื่องของไพ่ Magician ไว้แค่นี้ หวังว่ามันจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย อย่างน้อยทำให้สนุก ถ้ารู้สึกสนุกที่ได้ฟัง แค่นั้นเราก็รู้สึกดีใจที่ได้ทำคลิปนี้แล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน Card of the Day ครั้งที่สามนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ